Sony นะครับเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ประจำปี สองพันยี่สิบห้า ครับ นี่คือ Sony Xperia เจ็ด มีการนำเอาระบบเสียง Walkman ใส่เข้ามาในมือถือรุ่นนี้ด้วย ชื่นชอบพี่หลามติดตามพี่หลามได้ สาม ช่องครับ ช่องแรกคือล้ำหน้าโชว์นะครับ มีข่าวไอทีให้คุณดูทุกวัน วันเสาร์จะเป็นโลกเทคโนโลยีในอดีต และวันอาทิตย์จะเป็นพอดชาร์กเวอร์ชันใหม่ ส่วนใครชอบเรื่องรถนะครับ ก็ไปติดตามได้ที่ช่องขับรถดีๆ มีพี่หลามกับพี่เอ แล้วก็มีน้องศิลป์ด้วยนะครับ มาทำคอนเทนต์เรื่องรถสนุกๆ ให้คุณได้ติดตามกัน แล้วถ้าคุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับอวกาศก็ต้องช่องนี้เลย เรื่องเล่าอวกาศ เนื้อหาเกี่ยวกับอวกาศทั้งหมดจะย้ายมาอยู่ที่ช่องนี้ แล้วได้ดูทุกวันด้วย ติดตามทั้ง สาม ช่องเลยนะครับ โอ้โห นี่ไม่ได้อ่านข่าว Sony Xperia นานแล้วนะ <laughs> แต่เขายังทำอยู่ทุกปีนะฮะ ก็เวลาไปตามห้างตามอะไรก็ยังเห็นเขาจำหน่ายอยู่นะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยมีใครพูดถึง แล้วก็ราคามันเริ่มจะเป็นแบบส่วนตัวส่วนตัวไปไปเฉพาะทางมากยิ่งขึ้นก่อนหน้านี้มือถือ Sony เนี่ยมันสามารถ connect กับพวกกล้อง เอ เจ็ด ส่งสัญญาณไร้สายมามอนิเตอร์เป็นแบบ hi-res อะไรได้นะเออนะคือไปลึกเลยนะครับ ตัวนี้ก็คือ Xperia เจ็ด ครับ เป็นเรือธงประจำปี สองพันยี่สิบห้า นะฮะ ก็คือมีการปรับปรุงนะครับ บอกว่าอ่ะใส่อะไรเข้าไปบ้าง เอาเอาเรื่องเดิมๆก่อนนะ อย่างเช่น เพิ่มเทคโนโลยีภาพบราเวียเข้าไปนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนกล้อง Ultra Wide เป็นเซ็นเซอร์ตัวใหม่ขนาดใหญ่กว่าเดิม สองจุดหนึ่ง เท่า มีฟีเจอร์ปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ที่ชื่อว่า Xperia Intelligence นะครับ ปรับความสว่างหน้าจอนะครับ มีเซ็นเซอร์รับแสงทำงานพร้อมกันทั้งด้านหน้าด้านหลังเพื่อวิเคราะห์สภาพแสง แล้วก็ปรับความสว่างให้ได้เหมาะสมนะครับ ตัวเซ็นเซอร์เนี่ยในเรื่องของกล้องเนี่ยนะฮะอาจจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากนะครับ ก็แต่จะมีการรับแสงที่ดีขึ้นมี dynamic ที่กว้างขึ้น กล้องหลัก สี่สิบแปด ล้าน Ultra Wide สี่สิบแปด ล้านนะครับ แล้วก็ tele สิบสอง ล้านนะครับ แล้วก็ลดมีเคลือบสารลดแสงสะท้อนของ ZEISS เข้าไปด้วย โดยฟีเจอร์ใหม่ที่มาในรุ่นนี้ก็คือ เอ ไอ Camera Work กับ Auto Framing ครับ เวลาเราจับเฟรมถ่ายวิดีโอเนี่ยนะฮะ ก็คือจะมีการล็อกวัตถุให้อยู่กลางภาพอยู่เสมอนะครับ แล้วก็ช่วย crop ตามวัตถุได้ด้วยนะฮะ แล้วก็มี เอ ไอ อย่าง Xperia Intelligence ตัวนี้นะฮะ มาช่วยจัดการเรื่องของการควบคุมเฟรมภาพนะครับ แล้วก็ฟีเจอร์ที่เคยเป็นจุดขายที่มาตั้งแต่กล้อง Sony Alpha แล้วนะครับ นั่นคือโฟกัสติดตามดวงตา โฟกัสติดตามวัตถุ การถ่าย Burst Shot นะฮะ พร้อมล็อกพร้อมล็อกโฟกัส แล้วก็เลนส์ tele ที่ซูมได้จริงนะฮะ แต่ทั้งที่มันมีแค่ สิบสอง ล้านเองนะ ซูมได้ แปดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตรเลย โอ้ น่าสนใจนะครับ แต่จุดเด่นที่สุดของ Xperia เจ็ด รุ่นนี้ก็คือ การนำเอาระบบเสียง Walkman มาใส่ครับ นี่นะฮะเหมือนกับ Sony เนี่ยจะรวมเจ้าพวก Music Player ที่เป็น Walkman ที่วงการหูฟัง วงการนักฟังเพลงระดับ Audiophile เนี่ยนะฮะนักฟังเพลงแบบเสียงดีๆเนี่ยเขาชอบใช้กัน เอามาใส่ในตัวมือถือ เหมือนทำให้มือถือเนี่ยมันจะรวมร่างกันกับตัว Music Player แล้วนะครับ ก็คือนำเอาพอร์ตช่องหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตรมาครับ เพราะว่าวงการที่เขาเล่นหูฟังกันเนี่ยเขาเล่นแบบมีสาย แล้วเป็นแบบ คุณภาพดีๆอ่ะสายเป็นสายเป็นเงินแท้ สายเป็นทองแดงบริสุทธิ์อะไรเงี้ยนะฮะแล้วขั้วต่อนี่แพงๆ หูฟัง driver ดีๆนะครับ ช่องต่อหูฟังตัวนี้ connector นะฮะใช้ตะกั่วผสมทองคำแท้ เพื่อให้ถ่ายทอดสัญญาณได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็มีสัญญาณรบกวนน้อยลง นี่คือการเอา Walkman ที่เป็น Music Player มายัดใส่มือถือ แท้ๆเลยล่ะนะฮะน่าสนใจ คนที่ชอบฟังเพลงชอบใช้เล่นหูฟังแบบ earbud นะฮะแล้วก็แบบมีสายแบบเล่นเสียงดีๆอ่ะซีเรียสฟังเพลงแบบซีเรียสผมว่าได้เวลาที่คุณจะกลับมาเล่นมือถือ Sony แล้วเพราะว่าคุณจะได้ไม่ต้องพก Music Player ไงพกมือถือเครื่องเดียวฟังเพลงได้ด้วยทำอย่างอื่นได้ด้วยนะใช้อย่างเดียวได้ นะฮะแบตเตอรี่เนี่ยใส่มา ห้าพัน มิลลิแอมเหมือนมือถือ Android ทั่วๆไปนะ แต่เขาเคลมว่าใช้งานได้นานถึง สอง วันเลยทีเดียว โอ้โห ระบบจัดการพลังงานเป็นยังไงก็ไม่รู้นะฮะ ชิปเซ็ตนี่จะเป็น Snapdragon แปด Elite นะฮะ แรม สิบสอง Storage สองร้อยห้าสิบหก นะฮะ หน้าจอ หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus นะครับ Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ แล้วก็อัปเดตเฟิร์มแวร์ได้ สี่ ปีนะฮะ แล้วก็อัปเดตความปลอดภัยได้ หก ปีนะฮะ มีโหมด ดี เอส อี อี Ultimate นะครับ ที่จะทำให้ Upscale เสียงดีขึ้น นี่ โอ้ สายฟังเพลงน่าจะชอบเลยนะครับ กับ Xperia ตัวนี้นะครับ ตัวใหม่ อ๋อ จริงๆต้องเรียกว่า Xperia วัน แล้วก็ เจ็ด ใช่ไหม ไม่ใช่เรียกว่า Xperia เจ็ด ผมเรียกผิดมาตลอดทั้งคลิป ขออภัยด้วย Xperia วันนะฮะ คือรุ่นท็อปสุดนะฮะ และอันนี้คือรุ่นที่ เจ็ด แล้ว เออ วันแล้วก็ เจ็ด นะ Xperia วัน เจ็ด จะเริ่มขายในต่างประเทศเดือนมิถุนายนนะฮะ ซึ่งราคาเนี่ยคิดเป็นเงินไทยแล้วอยู่ประมาณ สี่หมื่นหกพันสามร้อย บาทนะฮะ ประเทศไทยมีมาแน่นอนนะฮะ แต่ว่าก็จะเปิดตัวเงียบๆ ไม่ได้โด่งดังอะไร มี สาม สีให้เลือกนะครับ สีดำ สีเขียวกากี แล้วก็สีม่วงนะครับ รอติดตามหรือว่าดูที่หน้าช็อป เดี๋ยวจะมีป้ายใหญ่ๆให้ดูนะครับ ช็อป Sony ก็จะมีโลโก้ของ Xperia วัน กับรุ่น เจ็ด นะ เลข เจ็ด วี ไอ ไอ นะฮะ โผล่มาให้ดูกันนะครับ ราคาไทยก็น่าจะประมาณนี้แหละ สี่หมื่นหกพัน สี่หมื่นเจ็ดพัน ประมาณนี้ครับ
ล้ำหน้าโชว์